สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Action อาร์ พี จี รูปแบบ Hack and Slash นะครับ ก็คือมี สี่ ตัวละครให้เราเลือกด้วยกันก็คือมี สี่ สายอาชีพนะครับ ที่จะเป็นอัศวินเพื่อที่จะไปลงดันเจี้ยนต่อสู้กับ monster แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้นะครับผม ก็สามารถต่อสู้กับเพื่อนได้ มาถึงจะมีตอนนี้มี สอง เซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เลือกคือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งกับเซิร์ฟเวอร์สอง สามารถเลือกตัวละครแล้วก็ create ตัวละครได้ ก็คือบัญชีทั้งหมดเนี่ยมี ห้า ตัวละครนะครับ แล้วก็สูงสุดได้แค่ สาม ตัวละครใน หนึ่ง เซิร์ฟเวอร์นะครับผม สามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีอาชีพถึง สี่ อาชีพนะครับ มีนักรบ ซึ่งเกมนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ยังให้ดาวน์โหลดแค่ Android เท่านั้นนะครับ iOS เดี๋ยวยังต้องรอไปก่อนเนาะ ก็มีนักรบนะครับ มีธนู ซึ่งเชี่ยวชาญด้านธนู ก็มีการโจมตีแบบหมู่เนาะ ก็มีนักรบนะครับ ก็ต่อสู้ระยะประชิด อันนี้น่าจะเน้นถึก แล้วก็มีมือปืน แล้วก็มีนักเวทนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ สามารถกดสร้างได้ ในส่วนของตัวละครก็เลือกแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมี tutorial สอน ซึ่ง tutorial เนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก็เราไปเล่นตัวนี้กัน ซึ่งเข้ามาถึงนะครับ ถ้าเกิดทุกคนเข้ามาเนี่ย ก็จะผ่านในส่วนของ tutorial เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาสู่จุดนี้จะมีลาเดินตามเรา แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเมืองนะครับ มีอาณาเขต มันก็คือเป็นอาณาเขตของเราเอง มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร สามารถจิ้ม แล้วก็วิ่งไปได้เลย ก็จะมีเรื่องของ เอ็น พี ซี นะครับ ที่อยู่ตรงนี้เนาะ ก็สามารถเดินไปหา เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับ จะมี เอ็น พี ซี ที่ขายพวก potion ต่างๆนะครับ ก็สามารถกดคุยได้นะ มีขาย potion มีขายนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้ มีร้านค้ารายวัน ร้านค้า อ่า สุดสัปดาห์นะครับ ก็มีของให้เราเปิดค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกราฟิกเกมนี้กัน ก็จะมีการตั้งค่านะครับ อยู่ทางด้านขวาบนนะ ก็จะมีเรื่องของเพลงประกอบ frame rate ปรับได้ หกสิบ นะครับ ขนาดปุ่ม มีเรื่องของเงา การเขย่าหน้าจอ แล้วก็มีเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับ ก็ต่ำกลางสูง คุณภาพการแสดงผล แล้วก็ความสูงของกล้องนะครับ ก็คือระยะนั่นเอง ลองให้สูงๆได้ไหม ลอง ห้าสิบ นะครับ โอ้ ก็จะเห็นระยะได้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น สี่สิบ สี่สิบ ผมว่ากำลังพอดีเลยนะ ก็มีปุ่มนะครับ มีปุ่ม skill skill จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะ มี auto ด้วยนะครับ สำหรับเกมนี้ถ้าเกิดเราไปลง dungeon เนี่ย เราก็จะกด auto ได้เลย ทางด้านบนซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของเลือดนะครับ มี เรื่องของ skill ให้เราอ่าสวมใส่เนาะแต่จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเลเวลเราถึงก็มี skill ค่อนข้างเยอะสามารถอัปเกรดได้ skill กดใช้งานได้นะครับ กระเป๋าเรานะครับ กระเป๋าเราสามารถใส่อุปกรณ์ได้ด้วย ก็คือเราต้องมากดใส่เองนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นระดับตำนาน หรือว่าเป็น rare เป็นอุปกรณ์ระดับต่ำอะไรแบบนี้นะ ก็ drop ได้จากบอสหรือว่าจาก monster ที่เราไปลง dungeon นะครับ เกมนี้จะมีอัศวินให้เราด้วย มีคุณสมบัติของอการโจมตีความสามารถต่างๆนะครับ มีคาถานะครับผม ก็จะมี tutorial สอนแบบเนี้ย ก็เขาจะขึ้นมาสอนนะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าระบบอะไรก็ตาม การกระทำอ่าเห็นปะจะมี tutorial สอน มีเรื่องของอาคารนะครับ สามารถไปสนามฝึก ร้านเหล้า แล้วก็สังเคราะห์วัสดุ มี hall มีโรงตีเหล็กนะครับ มีระบบ dungeon ด้วยนะครับ มี dungeon ก็มีหอคอย infinity การกวาดล้าง ห้องสร้อยอาณาจักรของปีศาจ ประตูปีศาจนะครับ ก็สามารถเข้ามาลงได้นะ ก็เป็นการกำจัด monster เพื่อที่จะเอาของ มีของรางวัลนะครับ login check in รายวัน อะไรแบบนี้ ก็รับได้ ชดเชย เวลาต่อเนื่องก็รับได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องกดเองหมดเนาะ ไม่มีแบบให้กดรับอะไรแบบเนี้ย เราต้องมานั่งจิ้มเองนะ มีรางวัลโฆษณานะครับ สามารถดูโฆษณาเพื่อรับ gem สิบ มีรางวัลมือใหม่ อ๋อ ก็สามารถเช็คอินได้ ก็คือผู้เล่นใหม่นั่นเอง มีรับ gem ด้วยนะ มีใหม่รางวัลเลเวลนะครับ เป็นรางวัลเลเวล อู้ เลเวลสองร้อยห้าสิบ มีรางวัลสะสมนะครับผม ก็สามารถมาเติมเงิน แล้วก็พวกมีกุญแจ แล้วก็ซื้อคาถานะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้เลย เพราะว่ามันเป็น skill นะ อ่า ถัดมานะครับ จะมีเรื่องของ mission ต่างๆ ให้เราทำนะครับ จะมีผลงาน มีค่าผลงาน achievement ต่างๆ นะครับ mission รายวัน มีหนังสือภาพ พวกนี้นะ อย่าลืมมาทำนะครับผม ก็มี mission รายวันเพื่อที่จะ อ่า บรรลุ quest quest อยู่ทางด้านล่างนะครับ ก็เหมือนเป็นการ อ่า ทำให้มันสิ้นสุดเนาะ แล้วก็จะได้รับของด้วย ซึ่งเป็น gem ด้วยนะครับ ก็มีเรื่องของการเติมเงิน หกสิบห้า บาทได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัญมณีนะครับ ก็คูณสองไป หกสิบห้า บาทก็จะได้ สามร้อย แต่ซื้อครั้งแรกเท่านั้นนะ แล้วก็มีซื้อเครื่องประดับพวกอัศวินอะไรพวกนี้เนาะ อัศวินนี่สามารถอัปเกรดได้นะครับผม ก็ทำให้เราอ่าแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มี dungeon มีระบบ dungeon ให้ไปต่อสู้ เดี๋ยวเราจะไปลุย dungeon นะ มีอันดับนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้ ซึ่งเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ก็มีค่อนข้างหลายภาษานะครับ มีเรื่องของภาษาไทย ภาษาอ่ จีนเจินอังกฤษมีหมดนะแล้วแต่เพื่อนๆเนาะชอบภาษาไหนก็เราไปดู dungeon กันดีกว่าเราไปดูพูดถึงการต่อสู้กันดีกว่าไป หอคอย Infinity ก็จะ drop นะครับเขาจะบอกว่ามีอะไร drop บ้างมีทองมีแผ่นจุดระเบิดมีลูกแก้วมีวัตถุโบราณมีอุปกรณ์ฮีโร่แน่นอนแล้วก็เป็นเพชรด้วยที่จะ drop นะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครผ่าน tutorial มาเขาจะให้ไปเล่นชั้นหนึ่งเนาะก็เดี๋ยว มีถึงชั้นหกเหรอ ก็เดี๋ยวเราลองไปลุยชั้นสองให้เพื่อนๆดูเนาะมีหอคอย Infinity ลุยกันเลย เข้ามาถึงเราสามารถกด auto ได้เลยนะครับเพื่อให้ตัวละครเราเนี่ยวิ่งไปหา monster เลยเลเวลนี่ขึ้นค่อนข้างไวนะครับ ก็ dungeon หนึ่งขึ้นเป็นสิบเลยนะ ก็เป็นการตี monster ไม่สามารถปรับมุมกล้องได้นะครับปรับได้แค่ระยะความสูงเท่านั้นเอง ตัวละครเรามันก็จะใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสายธนูเป็นการโจมตีแบบหมู่เนาะแล้วก็จะมีเลเวลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นของ drop นะภายใน dungeon มันจะมีพวกกล่องด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดดูนะเพราะบางทีถ้าเกิดเรากด auto มันก็จะ เอ่อไม่เดินไปให้เราใช่ไหม มันจะมีกล่องนะ คือกล่องมันจะมีพวกของอะไรประมาณนี้ ยิงยิงไป ก็จะมีเอฟเฟกต์นิดนึง ก็ไม่นิดนะครับถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีในเกมที่แบบเหมือนยุคอัศวินนะ มี skill combo ตีอันนี้ตีมังกรอันนี้ชั้นสองนะครับก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ บางที monster มันจะมาเป็นกลุ่มๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นการโจมตีเดี่ยวอย่างมือปืนนี่คือแบบ ก็ อ่าแต่มันก็น่าจะแรงอ่ะผมคิดว่านะ เรา drop สร้อยนะครับเราสามารถสวมใส่อุปกรณ์ ได้นะครับอย่าลืมมากดใส่นะนี่มีธนู ก็กดติดตั้งไปนะแล้วก็จะมีบอกด้วยว่าอุปกรณ์ใดมันเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะ อันนี้เรากดติดตั้งไป โอ้โหเนี่ยเห็นไหม monster มันจะมาเป็นกลุ่มนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นการโจมตีเดี่ยวนี่โอ้โหลำบากเลยดู monster นะครับ มาเป็นกลุ่มเลยอุ้ย drop เข็มขัดผ้าเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเนาะ มี heal อยู่ใน dungeon ด้วยนะ แต่ตอนนี้เลือดเรามันไม่ลดไงตอนนี้เป็น นักรบก็คือโอ้โหกำลังจะบอกเลยว่าเป็นบอสหรือเปล่า ตายง่ายเหลือเกิน ก็มี heal มี mana ให้เก็บด้วยนะครับผม ยิ่งหอคอยสูงๆยิ่งยากนะครับมีกล่องเห็นไหม มันไม่เดินไปเก็บกล่องนะครับ ต้องเดินไปเก็บเอง เราก็ค่อยกด auto เนาะ บางทีเราก็กดเล่นเองก็ได้นะ แต่ก็ มันสู้ bot ไม่ได้ไง bot มันใช้ skill ได้แบบโอเคใช่ไหมล่ะ บางที skill เราไปเล่นเองเราก็ไม่สามารถกดได้แล้วต้องฝึกฝนนิดนึง แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับ ก็กดใส่เขาไม่ได้ใส่ auto นะ อุปกรณ์นี่ก็มีตามเลเวลนะครับ บอก แล้วก็บอกด้วยว่าอันไหนสูงมากยิ่งขึ้น ก็ใส่สีเขียวคู่ไป ก็มีแบบ rare แบบระดับตำนานให้เลือกใส่เนาะ ก็หลังจากที่จบนะครับ ถ้าเกิดเราอ่าหยุดก็สามารถกดหยุดได้เลย หรือว่ากลับอาณาเขตเพื่อที่จะไปอัปเกรดซื้อยา ซื้อนู่นนี่นั่นนะครับ ตีบวกอุปกรณ์ได้เลย นี่นะครับ มันจะมีอาคารนะครับ ก็สามารถไปอัปเกรดได้ ก็คือมีสนามฝึกมี โรงตีเหล็กมี hall ก็คือจะสามารถต่อเติมนะครับ ในส่วนของบ้านเราได้ด้วย ก็มีเงื่อนไขนะครับที่ต้องการก็มีทอง มีเปลือกไม้ มีอีเตอร์ แล้วก็มีเพชรด้วย ซึ่งจะใช้เพชร สามารถกดต่อเติมได้ ก็จะเป็นเลเวลไปนะครับ นี่ก็ต่อเติมไปนะ บ้านมันก็จะดูดียิ่งขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในพื้นที่ตรงนั้น ก็โอเคเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นเพลินๆนะครับ ก็เป็นการตี monster ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นการลง dungeon เล่นกับเพื่อนได้นะครับผม มี dungeon ให้เราลงค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อเก็บของอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ผ่าน App Store นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วน iOS ยังคงต้องรอต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ